ณ หมู่บ้านห่างไกลแห่งหนึ่งในชนบทอินเดีย มีบ้านหลังเล็กๆหลังหนึ่งตั้งอยู่ริมทางเดินดินแดง เป็นบ้านของสามีภรรยาคู่หนึ่งที่ทั้งคู่เป็นคนหูหนวก พวกเขาอาศัยอยู่อย่างเรียบง่าย มีครัวเล็กๆอยู่หลังบ้าน ชาวบ้านเล่าต่อๆกันว่า คู่สามีภรรยาคู่นี้ดูแปลกประหลาด โดยเฉพาะเรื่องอาหารการกิน พวกเขามีกฎที่ตกลงกันไว้ว่า วันหนึ่งจะทำผัดผักใส่มะขามกับแกงจืด ส่วนอีกวันจะไม่ทำ สลับกันไปทุกวันไม่มีผิดเพี้ยน ทุกเช้าภรรยาจะตื่นแต่เช้าตรู่ออกไปเก็บผักสดๆจากสวนหลังบ้าน บ้างก็เป็นผักที่ชาวบ้านนำมาแลกกับงานถักทอของเธอ เธอจะนำมะขามมาแช่น้ำ คั้นเอาแต่น้ำใส่หม้อดินเตรียมไว้ ส่วนสามีจะออกไปทำงานในไร่ กลับมาตอนเที่ยงพอดีกับที่อาหารเสร็จ พวกเขาสื่อสารด้วยท่าทางและสัญญาณมือที่คิดขึ้นเอง บางครั้งก็มีเข้าใจผิดกันบ้าง แต่ก็ผ่านมาได้ด้วยดีเสมอ เพราะทั้งคู่รู้จักนิสัยและเข้าใจข้อจำกัดของกันและกัน ดูสิ เขาใช้มือคุยกันอย่างกับเต้นรำ เด็กน้อยคนหนึ่งพูดขึ้นขณะแอบดูคู่สามีภรรยาสื่อสารกัน แม้จะดูเป็นเรื่องแปลกสำหรับคนอื่น แต่การทำอาหารสลับวันเช่นนี้ ช่วยให้ชีวิตของพวกเขาเป็นระเบียบและไม่สับสน ทุกคนในหมู่บ้านรู้ว่า วันไหนที่ได้กลิ่นมะขามลอยมาจากครัวของพวกเขา นั่นหมายถึงว่าวันพรุ่งนี้จะกลายเป็นวันที่ไม่มีมะขาม พวกเขาใช้ชีวิตเช่นนี้มานานจนกลายเป็นเรื่องปกติของหมู่บ้าน เช้าวันนั้นเป็นวันที่ต้องทำผัดผักใส่มะขามตามกฎที่ตกลงกันไว้ ภรรยาตื่นแต่เช้าตรู่เหมือนเคย เธอคั้นน้ำมะขามใส่ในหม้อดินใบเก่า เคี่ยวจนได้ที่ ผัดผักกับน้ำมะขามจนหอมกรุ่น กลิ่นหอมลอยออกมาจากครัวเล็กๆหลังบ้าน วันนี้เธอได้ผักสดๆมาจากแม่ค้าที่เพิ่งเก็บมาจากสวน ทั้งผักกาดเขียว ผักชี และพริกสด เมื่อผัดรวมกับน้ำมะขามที่เคี่ยวจนข้น กลิ่นหอมยิ่งฟุ้งกระจาย มื้อนี้ต้องอร่อยเป็นพิเศษแน่ ภรรยาคิดในใจขณะคนผัดผักในกระทะเหล็กใบโปรด เมื่อสามีกลับมาจากไร่ เขาได้กลิ่นหอมตั้งแต่เดินมาถึงประตูรั้ว พอได้ชิมผัดผักคำแรก รสชาติทั้งเปรี้ยว หวาน และเผ็ดกำลังพอดี จนเขาต้องหยุดเคี้ยว นิ่งไปชั่วขณะ มันอร่อยเกินกว่าที่เคยกินมา สามีวางช้อนลง พยายามจะบอกภรรยาด้วยท่าทางว่าอยากกินผัดผักแบบนี้วันพรุ่งนี้ด้วย เขาชี้ที่จานแล้วชี้ไปที่ดวงอาทิตย์ ทำท่าเหมือนว่าดวงอาทิตย์กำลังขึ้น ภรรยามองตาม แต่เธอเข้าใจว่าสามีกำลังชมว่าอาหารวันนี้อร่อย จึงยิ้มรับและพยักหน้า เช้าวันรุ่งขึ้น ตามกฎที่ทำตามกันมา ภรรยาทำผัดผักไม่ใส่มะขาม เมื่อสามีกลับมากินข้าวเที่ยง เขาคาดหวังว่าจะได้กินผัดผักรสเดิม แต่พอเห็นผัดผักจืดๆไม่มีมะขาม ความผิดหวังก็ปรากฏบนใบหน้า ด้วยความโกรธ สามีคว้าจานผัดผักขว้างใส่กำแพง ข้าวและผักกระจายเต็มพื้น ภรรยาตกใจกับปฏิกิริยาของสามี เธอไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงโกรธ ทั้งๆที่เธอก็ทำตามกฎที่ตกลงกันมาทุกอย่าง สามีเดินออกจากบ้านด้วยความโกรธ เขามุ่งหน้าไปยังสี่แยกกลางหมู่บ้าน ตรงที่มีต้นโพใหญ่แผ่กิ่งก้านให้ร่มเงา เป็นจุดที่ชาวบ้านมักมานั่งพักหลบแดด และเป็นที่พ่อค้าแม่ค้าหยุดพักระหว่างเดินทางไปตลาด ใต้ร่มโพธิ์มีแคร่ไม้เก่าๆที่ชาวบ้านช่วยกันสร้างไว้ สามีทรุดตัวลงนั่ง พยายามสงบสติอารมณ์ เขานั่งนิ่งอยู่นาน จนดวงอาทิตย์เริ่มคล้อยต่ำ ผู้คนที่เดินผ่านไปมาต่างมองเขาด้วยความสงสัย แต่ไม่มีใครกล้าเข้าไปถามไถ่ เพราะทุกคนรู้ว่าเขาเป็นคนหูหนวก ขณะนั้นเองมีชายคนหนึ่งเดินมาตามถนน ท่าทางอิดโรย เสื้อผ้ามอมแมมเต็มไปด้วยฝุ่น เขาคือคนเลี้ยงวัวที่กำลังตามหาวัวกับลูกวัวที่หายไปหลายวัน คนเลี้ยงวัวผู้นี้เป็นคนหูหนวกเช่นกัน เขาเดินตามหาวัวมาหลายวันแล้ว ทั้งถามชาวบ้าน ส่องหาตามพงหญ้า แต่ก็ไม่พบ วัวตัวนี้เป็นวัวที่ดีที่สุดของเขา ให้นมมากและเลี้ยงลูกเก่ง ส่วนลูกวัวก็กำลังน่ารัก พอมันหายเจ้าของฝูงวัวที่เขารับจ้างเลี้ยงก็โกรธมาก ขู่ว่าจะหักค่าจ้างถ้าเขาหาวัวไม่เจอ เขาเดินตามหาวัวมาหลายหมู่บ้านแล้ว ทั้งถามชาวบ้าน ส่องหาตามพงหญ้า แต่ก็ไม่พบ วัวตัวนี้เป็นวัวที่ดีที่สุดของเขา มันให้นมมากและเลี้ยงลูกเก่ง ส่วนลูกวัวก็กำลังน่ารัก พอมันหายเจ้าของฝูงวัวที่เขารับจ้างเลี้ยงก็โกรธมาก ขู่ว่าจะหักค่าจ้างถ้าหาวัวไม่เจอ เมื่อเห็นชายแปลกหน้านั่งสงบนิ่งใต้ต้นโพธิ์ ดวงตาหลับพริ้ม ท่าทางคล้ายกำลังทำสมาธิ คนเลี้ยงวัวก็นึกขึ้นได้ว่า ในหมู่บ้านที่เขาเพิ่งผ่านมา มีคนเล่าว่าสี่แยกนี้มีหมอดูนั่งทำนายทายทักอยู่บ่อยๆ นี่ต้องเป็นหมอดูแน่ๆเลย คนเลี้ยงวัวคิด เขารีบเดินเข้าไปหา พยายามจะถามทางที่จะพบวัวของเขา สามีที่กำลังนั่งโกรธเรื่องผัดผักอยู่ ถูกรบกวนก็ยิ่งหงุดหงิด เขาโบกมือไล่อย่างรำคาญ ไปให้พ้น อย่ามากวน แต่การโบกมือไล่นั้นบังเอิญชี้ไปทางทิศตะวันออก คนเลี้ยงวัวเห็นเข้าก็ดีใจใหญ่ คิดว่าหมอดูกำลังบอกทิศทางที่จะพบวัว เขารีบกล่าวขอบคุณและสัญญาว่า ถ้าข้าพบวัวจะเอาลูกวัวมาให้ท่านเป็นรางวัล สามีไม่ได้ยินและไม่เข้าใจ คนเลี้ยงวัวโค้งตัวคำนับแล้วรีบจากไป ก็คิดว่าคงไล่สำเร็จแล้ว จึงนั่งต่อด้วยความหงุดหงิดที่ถูกรบกวน คนเลี้ยงวัวรีบออกเดินตามทิศที่หมอดูชี้บอก เขาเดินไปตามทางเกวียนเก่า ผ่านทุ่งนา ผ่านป่าละเมาะ จนถึงลำธารเล็กๆแห่งหนึ่ง ที่นั่นเองเขาพบวัวและลูกวัวของเขากำลังกินหญ้าอยู่อย่างสบายใจ ใกล้ๆกับกอไผ่ริมน้ำ ด้วยความดีใจสุดขีด คนเลี้ยงวัวรีบไล่ต้อนวัวกลับ แต่ก่อนที่จะกลับบ้าน เขานึกถึงคำสัญญาที่ให้ไว้กับหมอดู จึงตัดสินใจพาวัวทั้งสองตัวกลับไปที่สี่แยก หวังว่าจะได้พบกับหมอดูอีกครั้ง ระหว่างนั้นสามีก็ยังนั่งอยู่ที่เดิม ความโกรธเริ่มจางลงบ้างแล้ว เขาเริ่มคิดว่าควรกลับบ้านได้แล้ว แต่พอดีกับที่คนเลี้ยงวัวกลับมาถึง พร้อมกับวัวและลูกวัว ที่สี่แยกใต้ต้นโพธิ์ คนเลี้ยงวัวจูงวัวและลูกวัวมาหยุดตรงหน้าชายที่เขาเข้าใจว่าเป็นหมอดู ฝุ่นละอองจากถนนดินลอยฟุ้งรอบกาย วัวทั้งสองตัวหยุดยืนนิ่ง หางตีไล่แมลงวันที่มารบกวน ยกเว้นลูกวัวที่หางของมันบิดงอผิดรูปจากอุบัติเหตุในป่า ด้วยความดีใจที่พบวัว คนเลี้ยงวัวจึงผลักลูกวัวให้เดินเข้าไปหาสามีที่นั่งอยู่ เป็นการแสดงความขอบคุณตามที่ได้สัญญาไว้ แต่ลูกวัวกลับพุ่งชนเข่าของสามีที่นั่งอยู่บนแคร่ไม้ไผ่เข้าอย่างจัง สามีที่กำลังนั่งครุ่นคิดถึงเรื่องผัดผักอยู่นั้น สะดุ้งตกใจลุกพรวดขึ้นมา สายตาเหลือบไปเห็นหางลูกวัวที่บิดเบี้ยวผิดธรรมชาติ เขาคิดว่าตัวเองถูกกล่าวหาว่าทำหางวัวหัก จึงรีบโบกมือปฏิเสธรัวๆ เอ้ย ไม่ใช่ข้า ไม่ใช่ข้า ข้าไม่ได้ทำหางมันหัก สามีทำท่าตะโกนออกมาด้วยความตกใจ คนเลี้ยงวัวเห็นท่าทางปฏิเสธก็เข้าใจผิดไปอีก คิดว่าหมอดูไม่พอใจกับลูกวัวที่นำมาให้ เขาจึงชี้ไปทางแม่วัวแทน นึกว่าหมอดูต้องการวัวตัวใหญ่กว่าเดิม การกระทำนี้ยิ่งทำให้สามีโกรธหนัก เพราะคิดว่ากำลังถูกกล่าวหาว่าทำร้ายลูกวัวและแม่วัว ชาวบ้านที่เดินผ่านไปมาเริ่มมามุงดูเหตุการณ์ บ้างก็กระซิบกระซาบกัน บ้างก็ชี้ชวนให้ดูท่าทางประหลาดของคนทั้งสอง ที่ต่างฝ่ายต่างโบกมือและทำท่าทางใส่กัน ความชุลมุนวุ่นวายเริ่มก่อตัวขึ้นที่สี่แยก ความเข้าใจผิดยิ่งทวีคูณเมื่อทั้งสองต่างตีความท่าทางของอีกฝ่ายไปคนละทาง คนเลี้ยงวัวโกรธที่คิดว่าหมอดูโลภอยากได้วัวทั้งสองตัว ส่วนสามีก็โมโหที่ถูกกล่าวหาว่าทำร้ายวัว บรรยากาศตึงเครียดขึ้นเรื่อยๆ ท่ามกลางความวุ่นวาย มีชายแปลกหน้าคนหนึ่งแต่งตัวภูมิฐานเดินผ่านมา เขามองดูเหตุการณ์ด้วยความสนใจ ริมฝีปากแย้มยิ้มบางๆ ราวกับเห็นโอกาสบางอย่าง ก่อนจะค่อยๆเดินแทรกฝูงชนเข้าไปใกล้ ชายผู้นั้นเดินเข้าไปหาคนเลี้ยงวัว พูดเสียงดังฟังชัด หมอดูพวกนี้มันโลภมาก เอาแม่วัวของเจ้ากลับไปเถอะ ปล่อยลูกวัวไว้กับข้า เดี๋ยวข้าจะจัดการให้เขายอมรับเอง คนเลี้ยงวัวที่เหนื่อยล้ากับการโต้เถียง มองเห็นริมฝีปากขยับชัดเจนและท่าทางใจดีของชายแปลกหน้า ก็พยักหน้ารับ ขอบคุณท่านมาก อย่างน้อยข้าก็ยังได้แม่วัวกลับบ้าน เขาพูดพลางจูงแม่วัวจากไป จากนั้นชายแปลกหน้าก็เดินไปหาสามี ทำท่าทางปลอบประโลม เจ้าไม่ต้องกังวลไปหรอก พวกเลี้ยงวัวน่ะชอบกล่าวหาคนอื่นไปทั่ว เดี๋ยวข้าจะช่วยไกล่เกลี่ยให้เอง สามีโล่งใจที่มีคนเข้าใจ รีบเดินจากไปด้วยความหวังว่าเรื่องทั้งหมดจะจบลง เมื่อทุกคนแยกย้ายกันไปหมดแล้ว ชายแปลกหน้าก็จูงลูกวัวหางหักเดินหายไปในความมืด ทิ้งไว้เพียงรอยเท้าบนผืนดินและเสียงกระซิบของชาวบ้าน ที่เล่าขานถึงเหตุการณ์ประหลาดที่เพิ่งเกิดขึ้น สามีเดินกลับบ้านด้วยความอ่อนล้า เมื่อถึงบ้าน กลิ่นหอมของผัดผักใส่มะขามลอยมาเตะจมูก ภรรยาของเขาทำผัดผักใส่มะขามชามใหม่รอไว้ให้ มีอีกไหม เขาถามหลังกินจนหมดชาม นิ้วที่เปื้อนน้ำแกงไปแตะโดนจานเก่าที่เคยใส่ผัดผักไม่ใส่มะขามแล้วเอาเข้าปาก รสชาติอร่อยจนต้องขอเพิ่ม ภรรยาส่ายหน้าบอกว่าหมดแล้ว งั้นขอแค่เศษผักที่ติดก้นกระทะก็ได้ เรื่องราววุ่นวายทั้งหมดจบลงด้วยความสูญเสีย คนเลี้ยงวัวเสียลูกวัวไป สามีเสียเวลาไปทั้งวันกับความเข้าใจผิด และมีเพียงชายแปลกหน้าที่ได้รับประโยชน์จากความสับสนนี้ จบบริบูรณ์